Byraktar TB2 โดรนที่เปลี่ยนสมรภูมิ ในศตวรรษที่ 21 สงครามไม่ได้ตัดสินกันด้วยกำลังพลเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่ถูกกำหนดด้วยข้อมูล ความแม่นยำ และอากาศยานไร้คนขับ หนึ่งในโดรนที่โลกจับตามองมากที่สุดคือ Byraktar TB2 โดรนรบติดอาวุธจากประเทศตุรกี ซึ่งพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในสมรภูมิจริงหลายแห่ง TB2 เป็นโดรนประเภท UCAV หรืออากาศยานไร้คนขับ ที่สามารถทำภารกิจทั้งการลาดตระเวน สอดแนม และโจมตีเป้าหมาย โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบิน ด้วยปีกยาวกว่า 12.5 เมตร และความสามารถอยู่ในอากาศได้นานกว่า 27 ชั่วโมง TB2 สามารถเฝ้าติดตามพื้นที่เป้าหมายได้ตลอดวันตลอดคืน ส่งภาพสดแบบเรียลไทม์กลับไปยังศูนย์ควบคุมภาคพื้นดิน หัวใจสำคัญของ TB2 คืออาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงอย่างระเบิดนำเลเซอร์ขนาดเล็ก MAML และ MAMC อาวุธเหล่านี้อาจมีขนาดไม่ใหญ่ แต่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายสำคัญ เช่น รถถัง ปืนใหญ่ หรือฐานบัญชาการ ด้วยความเสียหายรอบข้างให้น้อยที่สุด ในหลายสมรภูมิ TB2 ถูกใช้เป็นดวงตาแห่งสนามรบ ตรวจจับเป้าหมายก่อนจะโจมตีอย่างแม่นยำ เปลี่ยนรูปแบบการรบจากการใช้กำลังจำนวนมาก ไปสู่การรบที่อาศัยข้อมูลและเทคโนโลยี สิ่งที่ทำให้ Byraktar TB2 โดดเด่นเหนือคู่แข่ง ไม่ใช่เพียงประสิทธิภาพ แต่คือต้นทุน ในขณะที่โดรนรบจากชาติมหาอำนาจ อาจมีราคาหลายสิบล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง TB2 ถูกออกแบบให้มีราคาจับต้องได้ แต่ยังคงความสามารถด้านการรบอย่างครบถ้วน ราคาโดยประมาณของ Byraktar TB2 อยู่ที่ราว 5-10 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง หรือประมาณ 180 ถึง 360 ล้านบาทไทย ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ ระบบควบคุม และแพ็กเกจอาวุธ ด้วยเหตุนี้ Byraktar TB2 จึงไม่ใช่แค่โดรน แต่คือสัญลักษณ์ของสงครามยุคใหม่ ที่เทคโนโลยี ความแม่นยำ และต้นทุนที่คุ้มค่ากำลังเปลี่ยนสมดุลอำนาจบนสมรภูมิของโลก